ฮัลโหล มาถึงแล้วครับ วันนี้เรามาพักที่ไหนกันครับ Verandaresort เดี๋ยวเราจะไปดูห้องพักหน่อยว่าห้องพักเป็นยังไง อ่ะ ขึ้นรถครับ ไปขึ้นลิฟต์ครับ
มีฟิตเนสอยู่ด้านหลังด้วยนะคะโต๊ะปิงปองยิมอุปกรณ์ได้ที่หน้าเคาน์เตอร์นะครับ
ค่ะ นี่เป็นห้องของเรานะวันนี้ มีเตียงใหญ่ แล้วก็มี bunk bed ตรงนี้ ห้องเราเป็นห้องที่มีสระว่ายน้ำส่วนตัว แล้วก็มีสไลเดอร์ด้วย จะว่าไปสระนี้มันก็ ว่ายได้เลยนะ แถมความลึกที่ 1.2 เมตรนะคะ ก็ไม่ได้ตื้นนะ วิวฝั่งนี้อาจจะไม่สวยเท่าไหร่เนอะมันไม่ใช่วิวทะเลค่ะ มีทางเข้าห้องน้ำจากฝั่งนี้ด้วย ทางนี้นะคะ ห้องน้ำก็จะมีแบบทั้ง shower แล้วก็ เป็นแบบอ่าง ซึ่งคิวชอบอ่างอาบน้ำมาก
โอ้ย น่ากลัว
น่ากลัวเหรอ
ไม่ขึ้นไปอีกแล้ว
ไม่ขึ้นไปอีกแล้วเหรอ ไม่นอนข้างบนเหรอคะ
ไม่นอนแล้ว
ไม่นอนแล้ว โอเค ในห้องมีอันนี้เก๋มาก มันเป็นถุง2ใบนะ อันนี้ที่เขียนว่า play ถุงอันนี้มันเป็น ไอ้นี้นะ มันคือเสื่อโยคะ นี่ก็คือ โดมิโน เดี๋ยวเราเอาโดมิโนมาเล่นกันได้ ที่ตึกเราจะมีห้องฟิตเนสด้วยนะคะ เดินไปดูห้องฟิตเนสกัน ตรงนี้ก็คือแบบที่นั่งพักชิลๆ เอารถเข้ามาจอดตรงใกล้ๆได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องฟิตเนส เปิด 6 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มเลย เผื่อใครจะมาออกกำลังกายนะ ก็อันนี้เป็น private pool จริงๆก็ไม่ใช่ private นะ เป็นแบบสระว่ายน้ำส่วนกลางของ Poolvillas ที่เราพักกันนะคะ มีห้องอาบน้ำตรงนี้ ห้องพักเราอยู่ฝั่งตรงข้ามกับชายหาดนะคะ เป็นห้องแบบ Poolvillas มีสระส่วนตัวนะคะ ถ้าจะไปชายหาดเราต้องเดินข้ามถนน จริงๆ Facility มันจะอยู่ฝั่งชายหาดหมดเลยนะคะ ทั้งห้องอาหารเช้า สระว่ายน้ำใหญ่ แล้วก็มีชายหาดด้วย เราสามารถที่จะสั่งอาหารมาทานที่ห้องได้นะ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะเดินมาที่นี่ตอนเช้า แต่อาหารที่ได้ก็จะเป็นอาหารเซต ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นะคะ แต่ในฐานะของ คนที่ชอบกินอาหารบุฟเฟ่ต์อย่างคุณแม่ แล้วก็น้องคิวนะคะ ก็คงจะไม่ happy เรื่องนี้นะคะ เราต้องเดินมากินบุฟเฟ่ต์ตอนเช้าที่ห้องอาหารนะ <laughs> เพราะเป็นเรื่องที่เราแบบจะพลาดไม่ได้เลย นี่เป็นล็อบบี้โรงแรมนะคะ จริง อันนี้เราเช็คอินตรงนี้ อันนี้ห้องอาหารเช้านะคะ อยู่ตรงนี้ มองไปทางนู้น นู่นสระว่ายน้ำกับชายหาดอยู่ตรงนู้นค่ะ ห้องฝั่งนี้สวยมากเลย เด็กเยอะมากเลยค่ะวันนี้ พรุ่งนี้น่าจะเยอะกว่าอีกนะ เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นเย็นวันเสาร์แล้วก็เป็น long weekend ด้วย ตรงนี้มีร้านอาหารอยู่ที่ริมชายหาดค่ะ แล้วก็ตรงนี้มีร้าน beach bar เผื่อใครอยากจะมานั่งชิลๆ แล้วก็มี น้องม้า ม้าชายหาด ทะเลวันนี้ สวยมาก ดูสิธงสีเขียวนะ แสดงว่าลงไปว่ายน้ำเล่นได้ค่ะ คิวเดินเหยียบทรายจ้าท่านผู้ชม ตอนเด็กๆคือเหยียบไม่ได้เลย ไม่ยอมไปเที่ยวที่มีทรายเลยครับ ตอนนี้คิวเหยียบทราย
มันมีถึงแค่ตรงนี้แหละ คือวันนี้มาถึง ยังไม่ถึงอ่ะ
วันนี้เรามาเที่ยวสวนสัตว์ที่ Cha-am สวนสัตว์อะไรคะนี้ สวนสัตว์ห้วยทราย ที่นี่เป็นที่เพาะพันธุ์สัตว์ป่าหายากค่ะ ซึ่งมันก็จะเป็นที่เล็กๆนะแล้วก็ไม่ได้มีสัตว์อะไรเยอะมาก เหมือนกับสวนสัตว์ที่เราไปใหญ่ๆ ค่าเข้าที่นี่ฟรีนะ ไม่ต้องเสียเงินค่าเข้า แต่ว่าถ้าจะมีให้อาหารสัตว์เนี่ยตะกร้าละ50 บาท ร่มรื่นมากเลยค่ะที่นี่ วิมีคนมายืนรอแล้ว เราจะซื้อ นี่คืออาหารให้สัตว์นะคะ ได้มาแล้ว ดูซิวันนี้แผนผังของสถานี เพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายเพชรบุรีนะคะ นี่เนื้อทราย อุ๊ย ตัวนี้สวยมากเลยค่ะ
ให้แค่เบบีตัวใหญ่ ตัวใหญ่กินเยอะนะน้อง
จะไปไหนคะ จะไปฝั่งไหนดี ไปนกชะนี หรือว่าจะไปดูไก่ เขารู้ด้วยอ่ะ ไอ้ยาเก่งจังเลย <laughs> ช้างจ้า วันนี้มีกิจกรรมสำหรับเด็กค่ะ Kids Corner มีกิจกรรมให้เด็กๆทำระบายสี สานปลาตะเพียน แต่คิวอยากว่ายน้ำก่อน โอ้ โอ้ย <laughs> โยนห่วง น้องคิวจะโยนห่วงไหมคะ ลองโยนห่วง โอเค
โยนไม่ได้
โยนไม่ได้เลย แง่ ชิงได้มาแล้วฮะ <laughs> มาตีปิงปอง เช้าแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทานข้าวที่ห้องอาหารเช้ากัน เดี๋ยวดูซิว่าอาหารเช้าน่าสนใจแค่ไหนนะคะ หิวยังครับ อาหารของที่นี่นะคะ ก็จะมีเหมือนทั่วไปเนาะ มีสลัด มีผลไม้ มีขนมปัง แล้วก็มี station ของไข่ แล้วก็ breakfast อาหารเช้าแบบอเมริกันเนาะ วันนี้อาหารพิเศษก็จะมีข้าวเหนียวหมูปิ้งอยู่ด้านนอก ก็คือน้ำ
มีข้าวผัดนะคะ แล้วก็มี น้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ มิโซะซุป อันนี้คิวชอบมาก แล้วก็วันนี้มีข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะ ที่เป็นพระเอกของวันนี้เลย อีกอย่างที่จะพลาดไม่ได้เลยก็คือกาแฟเย็น โอวัลตินเย็น ชาดำเย็น แล้วก็ชาเย็นตรงนี้ค่ะ
วันนี้มีข้าวเหนียวหมูปิ้ง ดีไหมคะ
จบทริปด้วยภาพหายาก แล้วพบกันใหม่ทริปเด็กสตรีและคนชราทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย